สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้ตรงปกนะ เมียช่างจะพามาเรียนรู้ ตัวนี้คือกล่องแปลงไฟเมียช่างพาทำนะคะ กล่องแปลงไฟเมียช่างพาทำข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ใครที่จะทำนะคะ ศึกษาในคลิปให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าการแปลงไฟมอเตอร์คำว่าแปลงไฟมอเตอร์ มันก็จะมีความอันตรายอยู่ในตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายนะค่ะ ถ้าแต่ถ้าศึกษาดีๆนะคะ ก็ตามคลิปเลยค่ะเนาะ
ครับวันนี้ก็จะมา ผ่ากล่องแปลงไฟนะครับ ของเมียช่างพาทำนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ สนใจหรือศึกษามีความรู้ทางนี้โดยตรงสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีความรู้ให้ดูเป็นความรู้นะครับ
ให้ดูเป็น
ดูเป็นความรู้ไว้ก่อนนะครับ ไว้เผื่อมีใคร ที่บางทีคนชอบไปเถียงกันนะครับ ว่าแปลงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ให้เรานึกในใจว่า คนนั้นแปลงไม่ได้นะครับ แต่แต่อ่าแต่มีคนทำได้นะไม่ไม่ไม่ต้องไปเถียงเขานะครับ
มีคนทำได้ โอเค แค่ท่านรู้นะคะว่ามันทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าการเถียงกันมันจะไม่มีที่มันจะหาจุดจบไม่เจอ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้เมียช่างลงไปแล้วนะคะ เป็นคลิปโฆษณาเป็นคลิปตอนจบของมอเตอร์ลิฟต์ยกรถตัวนี้นะคะ ช่างทองได้ลองให้ดูแล้ว มอเตอร์ทำงานได้ ยกรถได้นะคะ มาจาก จังหวัดน่านนะคะเนาะจะมา
โอเคครับ
ก็เท่ากับว่า อี พี นี้เป็น อี พี แรกเนาะ
อี พี แรกครับ
เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปโฆษณาเป็นคลิป
เป็นคลิป
คลิปจบ
โฆษณาคลิปแนะนำ
เอามาให้ดูเนาะค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ อี พี สอง ส่วน test ตัวนี้ อี พี สาม แล้วก็จะรวมหมดเลย ก็คือ
เนาะ
test งาน
ก็คือให้ เอฟ ซี ติดตามให้ครบทุก อี พี นะคะ คนที่ไม่เคยรู้เลยก็จะได้รู้
อี พี สาม ก็จะรื้อมอเตอร์ออกมาใหม่หมดเลยนะครับ
เนาะ
มาไล่หัวสายให้ใหม่หมดเลยนะ แล้วก็วงจรพวกนี้
อืม
จับ ยู วี แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวสวิตช์ กดสตาร์ทนะครับ ก็จะมีสายตัวนี้ด้วย พวกนี้คือสายอะไร เดี๋ยวจะไล่ให้ให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวเมียช่างขอพูดนิดนึงว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคะ ถ้าศึกษาไม่ดี ไม่แน่ใจ ไม่มีความรู้ด้านนี้ เมียช่างไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ คนที่จะทำต้องมีความรู้ด้านนี้พอสมควรเนาะ โอเคค่ะ
ก็เปรียบเหมือนกับมอเตอร์ไดโวนะครับ ซึ่งมีความอันตรายเหมือนกันนะครับ แต่มอเตอร์ไดโวอาจจะอันตรายกว่าด้วยซ้ำเพราะเขาอยู่ในน้ำนะ
อ่า
ถ้าเราลงไปก็คือ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อยู่บนฝั่ง ถ้าเรา safety ดีๆ ก็ยังมีทางแก้ปัญหาได้นะครับ โอเคนะครับ
เนาะ ซึ่งคลิปเมียช่างอ่ะเมียช่างจะไม่ได้บอกว่าให้ทำตามทุกคลิปนะคะแต่เป็นความรู้ที่ช่างทองรู้นะคะแล้วเอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันเอามาเป็นวิทยาทานนะคะไม่ได้บอกให้ทำตามทุกคลิปนะคะแต่คลิปทั้งหมด มันสามารถทำตามได้ถ้าท่านรู้จริงโอเคค่ะไป ไปเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวช่างทองจะเขียนวงจรกล่องแปลงไฟเมียช่างนะคะนี่ชื่อกล่องแปลงไฟเมียช่างนะคะเนาะ
ก็ ตัวนี้ก็จะไล่จากตัวบนเลยนะครับ คาปาสตาร์ทนะครับ คาปาสตาร์ท อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคาปา run นะครับ วงจรนี้จะสมบูรณ์ยันถึงมอเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้นะแต่เราจะไปทีละ อี พี นะครับ ดูให้จบ ครบทั้งสาม อี พี นะครับ
แล้วก็เมียช่างขอประชาสัมพันธ์เรื่องการแปลงไฟเมียช่างไม่ได้เพิ่งทำนะคะทำตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเลยนะคะประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วแล้วนะคะส่งหลายสายจังหวัดแล้วนะคะในประเทศไทยนะ โอเคค่ะซึ่งถ้าใครที่เข้าไปดูก็จะเห็นว่ามันมีคอมเมนต์ดราม่ามีคอมเมนต์ ที่ ประมาณนึงค่ะก็ไปหารับชมได้นะคะไม่ใช่มอเตอร์ตัวแรกที่เอามาถ่ายลงคลิปนะกล่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเมียช่างนะคะเป็นของกล่องของเมียช่างค่ะเป็นเมียช่างคนเดียวเมียช่างคนแรกที่ทำเนาะส่วนถ้าท่านอื่นทำก็คือของแต่ละท่านไปแต่กล่องนี้ที่ลงคลิปนะคะ ที่ทำลงคลิปน่าจะเป็นเมียช่างเนาะ
ตัวนี้ก็คือ
แต่มันไม่ใช่ความรู้ใหม่ใช่ไหมคะช่างทอง
สี่ศูนย์ห้า
ซึ่งถ้าเป็นช่างที่
ถ้าเป็นช่าง
มีความรู้ด้านนี้เขาก็ทำใช้กันอยู่แล้วเนาะ
ก็ก็อาจจะมีทำใช้นะครับ
เนาะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ เอาอะไรไปต่อเลยประมาณนี้นะครับซึ่ง ที่ก็อันตรายอยู่นะ
ค่ะ คืออยากให้ศึกษาจริงจังก่อนจะทำนะคะ เมียช่างเชื่อว่าถ้าศึกษาจริงจังทำได้ค่ะแต่ท่านต้องรู้จริงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคะ
แล้วก็ เราไม่ต้องไปเถียงคนไม่รู้นะครับ
ถ้าคนไม่รู้เขาจะบอกว่าทำไม่ได้ค่ะไม่ต้องไปเถียงเขาค่ะ
ได้ครับ เหมือน
เราทำให้เขาดูเลยก็ได้
เหมือนคาปาตัวนี้นะครับช่างทองเคยไปซื้อนะ ร้านขายบอก ไม่มีหรอกมีแต่ไฟสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ คาปาที่ไหนมีสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งเราก็บอกนึกในใจว่าเอา แต่เราเป็นช่างมาแล้วเราก็ซ่อมมาไม่มีได้ไง
ราคาตัวนี้สี่ร้อย ตัวนี้อะไรคะเมียอ่ะ ช่างทองอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ไอ้สี่ร้อยห้าสิบไมโครฟารัดครับ
ตัวนี้ โอเค เป็นคาปาอะไรคะ
คาปารันครับ
โอ
ตัวนี้คาปารันนะ
เคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองเขียนให้ละเอียดเนาะ
นะ
กล้องจะกลับหัวหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างทองนั่งเขียนอีกฝั่งแล้ว
นะ
เดี๋ยววงจรเสร็จทั้งหมดเมียช่างจะ ไปฝั่งเดียวกับช่างทองให้ให้ดูให้ชัดๆเลยเนาะ ตอนนี้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ
ตัวนี้
เพื่อช่างทองจะได้ทำงานสะดวกขึ้น
คาปารัน ตัวนี้ อ่า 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 ตัวนี้ก็ วงจรก็ ตัวนี้ก็จะขนานกันเลยนะครับขนานกันนะ วงจรจะจบถึง ep สาม เลยนะครับวงจรตัวนี้นะจะ เป็นทั้งหมดเลยนะดูให้จบนะครับ
ถ้าดูแค่คลิปไหนคลิปหนึ่งจะไม่รู้เรื่องนะคะ จะงงนะ
ก็จะทำลอกเลียน ไอ้จำลองกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ
จำลองกล่องตัวนี้นะ
ดับเบิลยู ตัวนี้คือ terminal นะครับ
ตัวนี้นะคะ
ปกติมีสองตัวนะครับสองตัวก็ต่อขนานไปนะแต่ตัวนี้ตัวเดียวก็ต่อแบบนี้ก็ได้ครับ
แล้วมันจะแตกต่างกันไหมคะ ใส่สองตัวกับตัวเดียว
ก็แตกต่างกันที่ขนาดมอเตอร์ครับ
ถ้าเหมาะถ้าสมมุติว่ามอเตอร์ตัวใหญ่กว่านี้ก็ใส่สองตัวถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้คือค่าเขาเยอะอยู่แล้วเราใส่ตัวเดียวก็ได้
ก็คือถ้าใครจะทำตามมอเตอร์จะต้องเท่ากับคลิปนั้นๆนะคะ ไปดูได้เลยเมียช่างทำไว้มีตั้งแต่สิบแรง ไล่ลงมาเลยสิบแรงเจ็ดแรง ห้าแรง สามแรง แล้วก็ ตัว แสนแสนห้าวิวนั่นกี่แรงไม่ถึงแรงเนาะ นะคะ ไปไล่ดูได้ค่ะในช่องเมียช่างแปลงไฟมอเตอร์น่าจะหกสิบถึงเจ็ดสิบคลิปนะ ทำไว้เยอะพอสมควรค่ะ ก็เป็นงานนะคะ ถ้ามีงานเข้ามาก็จะถ่ายทำลงคลิปให้ได้รับชมนะ ก็สำหรับลิฟต์ยกรถตัวนี้ส่งไปจังหวัดน่านนะคะ ถ้า เอฟ ซี สะดวกและ สามารถถ่ายคลิปให้เมียช่างได้เมียช่างจะเอามาลงให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ต้องขอคุยกับเจ้าของมอเตอร์ก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวขอเวลาช่างทองเขียนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวช่างทองจะอธิบาย เดี๋ยวเมียช่างจะไปนั่งฝั่งเดียวกับช่างทองนะคะ ตอนนี้ก็ดูก่อน
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ ส่วนคาปาก็เขียนเสร็จแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ ก็จะอยู่ แล้วเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันเบรกเกอร์ เกอร์ไฟเข้า
เบรกเกอร์ไฟเข้าคือเบรกเกอร์ที่อยู่หน้ากล่องนะคะ
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสิบแอมป์นะครับ
นี่นะ คือตัวนี้นะคะ
จะ ใช้ขนาดตาม มอเตอร์นะครับ ตามกระแสที่เขากินตัวนั้นๆนะ
การที่เราจะทำกล่องนี้และอุปกรณ์ก็คือเราต้องดูที่มอเตอร์เรา
ใช่ครับ
นะคะ มอเตอร์ใครขนาดเท่าไหนก็ทำตามเท่านั้น แค่นั้นเองค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้ เอฟ ซี ได้รู้นะคะ ว่ามันทำได้เนาะ
อันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอามาเข้าตรงนี้ อันนี้ก็จะมา เข้า เป็น ดับเบิลยู นะครับตัวนี้นะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น U นะครับ เรามานั่งฝั่งนี้นะ จะได้อธิบาย
อ๋อเสร็จแล้วอ่ะไปเลยค่ะ ให้เมียช่างถือหรือพี่สว่างจะถือ
ครับผม ก็ หลักๆเลยก็คือขาปลาสามตัวนะครับ ขาปลาในนี้สามตัวนะ ก็จะมี สี่สิบห้า ยู เอฟ แล้วก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ไมโคร นี่นะครับ เป็น แคปสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนวงจรที่เหลือเขาจะมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชุดสองกัน เขาจะมาตัวนี้ เราจะมาดูว่าเขาเข้าตรงไหนนะ เข้าขาไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์คือ โทษทีหมุนเร็วไป เบรกเกอร์คือตัวนี้นะครับ เอ็น แอล นะครับ ก็ใช้ถ้าตัวเล็กก็ใช้สิบ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ใช้สิบห้านะครับ อยู่ที่กระแสการ กินของแอมตัวนั้นๆนะครับ เวลาเข้าโหลดนะ เพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้มอเตอร์ช็อตนะครับ ถ้าแอมมากไปเขาก็ จะไหม้ไหม้แล้วก็จะช็อต
ให้ถือให้
ก็ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ terminal นะครับ terminal คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ U V W นี่นะครับ สายที่เขามาเขาจะมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มี จริงๆเขาจะมี แค่สายสีขาวเนี่ยนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะ แต่ตัวนี้เขาจะมี สายสัญญาณมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ ก็ จะเป็น ep สาม นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้มามอเตอร์นะครับ สำหรับใครที่อยากเตรียมอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกล่องบล็อก กันน้ำนะครับ แบบฝาปิดนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เวลาพอสมควรแล้วก็ โอ้เสียงพัดลม เวลาพอสมควรแล้วก็จะ ไปต่อ ep สองเลยนะครับ ครับ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ep สองนะคะ ดูให้ครบทุก อี พี ท่านก็จะรู้ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ทำตาม ถ้าศึกษาในคลิปไม่ดีพอนะคะ ค่อนข้างอันตราย ไม่ใช่ค่อนข้างค่ะ อันตรายเลยล่ะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการแปลงไฟนะคะ จากมอเตอร์ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ มาใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะคะ ท่านสามารถศึกษาเป็นความรู้ได้นะคะ เวลาเราไปคุยกับเพื่อนเราจะได้ให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ มีความรู้ด้านนี้ไว้ไม่เสียหายค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ep สอง จ้า ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เมียช่างจะมาทำคลิปให้ดูนะ แยกให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ